<laughs> เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก ทีเด็ดลุงพลพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีแฟนช่องทีเด็ดลุงพลหลงโตครับเมื่อคืนที่ผ่านมาผลบอลนะครับในส่วนของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครับรอบสุดท้ายแล้วสเปนครับเมื่อคืนทำได้เพียงแค่เสมอกับตุรกีไป สองสองนะครับส่วนทางฝั่งของสวิตเซอร์แลนด์ครับก็เสมอกับโคโซโวไปเช่นกันส่วนคู่สกอตแลนด์เมื่อคืนถือว่าพลิกพอสมควรครับเอาชนะเดนมาร์กไป สี่สอง คู่นี้ยิ้มหวานกันไปเลยนะครับแล้วก็ทีมชาติเบลครับกดซานมาริโนไปถึง เจ็ดต่อหนึ่ง กันเลยทีเดียวครับและวันนี้ยังมีอีกห้าคู่เลยครับเป็นในส่วนของฟุตบอลลีกบราซิลครับแล้วก็เอเชียนคัพลาวกับเวียดนามหนึ่งคู่นะครับถ้าพร้อมแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในการเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานทีเด็ดลุงพลล้มโต๊ะแล้วก็แฟนๆท่านใดครับอยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันไปเจอกันได้ที่ บี ที ตองหกนะครับก่อนสองทุ่มครับเดี๋ยวลุงพลจะส่งข้อมูลให้กับหลานๆเหมือนเช่นเคยครับเอาครับถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันที่เกมคู่แรกกันก่อนเลยนะครับ เอาครับสำหรับวันนี้ไปดูฟุตบอลเอเชียนคัพกันสักหนึ่งคู่นะครับก่อนจะยิงยาวๆกันที่ห้าคู่จากฟุตบอลบราซิลซีรีเอนะครับไปดูเกมระหว่างทีมชาติลาวครับที่คืนนี้จะดวลกับเวียดนามซึ่งคู่นี้จะลงสนามในเวลาหนึ่งทุ่มนะครับตามเวลาบ้านเราซึ่งในสายนี้นะครับเป็นกลุ่ม F ครับทีมชาติลาวในอยู่อันดับที่สามของกลุ่มนะครับเก็บได้เพียงแค่สามคะแนนเท่านั้นส่วนเวียดนามอยู่อันดับที่สองครับเป็นรองมาเลเซียอยู่นะครับพวกเขาชนะไปสามแล้วก็มีแพ้ไปหนึ่งนะครับแต่แข่งน้อยกว่าหนึ่งเกมครับคู่นี้เจอกันตลอดสิบนัดที่ผ่านมาเวียดนามสถิติชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยที่ทีมชาติลาวเก็บผลผลิตได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับในรอบสิบนัดที่ผ่านมาล่าสุดเวียดนามถล่มลาวยับไปเลยนะครับห้าต่อศูนย์ต้องบอกว่าในรอบสามเกมหลังลาวโดนยิงสกอร์สูงหมดเลยครับไม่เคยต่ำกว่าสี่ลูกเลยซึ่งผลงานของทีมชาติลาวครับในรอบห้านัดที่ผ่านมาเอาชนะเนปาลไป สองหนึ่ง นะครับแพ้มาเลเซีย ศูนย์สาม ก่อนจะเจอมาเลเซียถล่มอีก ห้าหนึ่ง ครับสองเกมโดนทางฝั่งของมาเลเซียกดไปเบาๆที่แปดลูกนะครับกำแพงก็บุกได้เพียงแค่นัดเดียวก็คือนัดที่เอาชนะเนปาล ส่วนทางฝั่งของเวียดนามครับในรอบสิบเกมที่ผ่านมาพวกเขาแพ้มาเลเซียไปหนึ่งเกมและแพ้เยอะด้วยนะครับแพ้ไป สี่ศูนย์ เลยนะครับก่อนหน้านั้นก็มีชนะทางฝั่งของลาวเนี่ยนะครับห้าต่อศูนย์แล้วก็ชนะเนปาล สามหนึ่ง นะครับก่อนจะเกมที่สองไปเฉือนมา ศูนย์หนึ่ง ครับในบ้านของเนปาลกำแพงก็ยังไม่ค่อยดีครับเพราะบุกได้เพียงแค่นัดเดียวเบื้องต้นลาวครับสถิติถ้าเป็นเกมที่พวกเขาอยู่ในบ้านชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับจากห้าเกมหลังส่วนเวียดนามฟอร์มยังดีครับมีแพ้เกมเยือนให้กับมาเลเซียไปหนึ่งนัดเท่านั้นนะครับแต่ก็แพ้เยอะครับแพ้ไปที่สี่ประตูต่อศูนย์กันเลยทีเดียวส่วนกำแพงเกมนี้ไปที่ สองจุดห้าสาม ครับถือว่าสูงพอสมควรแล้วก็สูงต่ำเนี่ยไปที่ สามจุดสามห้า ครับแน่นอนครับว่าเกมนี้ค่าน้ำมันเอ่อล้นไปที่ทางฝั่งของเวียดนามเหลือเกินครับล่อตาล่อใจแบบนี้ก็ต้องบอกว่าเวียดนามเนี่ยแหละครับเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าลงทุนในค่ำคืนนี้เหลือเกินผลงานชัดเจนครับในรอบสามเกมหลังสุดยิงสกอร์ต่างๆกับลาเนี่ยสี่ลูกขึ้นหมดเลยนะครับ สี่ศูนย์ ห้าหนึ่ง แล้วก็มี หกศูนย์ ด้วยนะครับเกมนี้ไม่มีเป็นอื่นครับยังไงก็ต้องมองไปที่ทางฝั่งของทีมเวียดนามก่อนพวกเขาไม่ผ่อนคันเร่งแน่นอนครับคืนนี้จัดหนักๆครับไปที่ทางฝั่งของทีมชาติเวียดนามหวานเจี๊ยบครับ ลุยกันต่อในเกมคู่ที่สองนะครับไปดูทางฝั่งของฟุตบอลบราซิลกันหน่อยครับสี่คู่ติดเลยนะครับคืนนี้จับมาฝากจริงๆต้องบอกว่าช่วงเช้าด้วยซ้ำนะครับเกมคู่แรกจะลงสนามในเวลาตีห้าครึ่งครับไพมารัสจะเล่นกับวิกตอเรีย วี เอ ครับผลงานตามตารางคะแนนเบื้องต้นครับทางฝั่งของไพมารัสเป็นทีมรองนะครับอยู่อันดับที่สองของตารางฟุตบอลบราซิลชนะยี่สิบเอ็ดเสมอห้าแพ้เจ็ดมีอยู่หกสิบแปดคะแนนนำจากตามหลังจากฝูงอย่างฟลาเมงโก้เนี่ยเพียงแค่สามคะแนนเท่านั้นนะครับเกมนี้มีความสำคัญสูงมากส่วนทางฝั่งของวิกตอเรียเนี่ยไม่มีอะไรต้องลุ้นมากครับนอกจากการหนีตายพวกเขาอยู่อันดับที่สิบเจ็ดของตารางนะครับชนะแปดเสมอสิบเอ็ดแพ้สิบสี่มีสามสิบห้าคะแนนเท่านั้นครับก็ยังพอมีลุ้นในการรอดตายอยู่นะครับสำหรับทางฝั่งของวิกตอเรียซึ่งคู่นี้เจอกันมาในเกมล่าสุดจบที่ผลเสมอในบ้านของวิกตอเรียนะครับแต่ก่อนหน้านั้นก็มีเกมที่พวกเขาสามารถบุกเอาชนะไพมอรัสไป ศูนย์สอง ด้วยเรียกได้ว่าสองเกมหลังเนี่ยไม่แพ้ไพมอรัสมาก่อนเลยนะครับแต่สถิติการเจอกันตลอดสิบนัดพวกเขายังคงเป็นรองนะครับเพราะว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านเอาชนะได้มากกว่าแปดเกมอาเจ็ดเกมครับตลอดสิบนัดที่เจอกันมีเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ครับวิกตอเรียไปสองเกมนะครับกำแพงในรอบห้านัดหลังยังคงเป็นวิกตอเรียครับที่เจ็บไปสามนัดส่วนผลงานของไพมอรัสครับพวกเขาลงสนาม ในบ้านเนี่ยห้าเกมหลังสุดนะครับชนะมาสามเกมติดก่อนจะสะดุดกับมิรันโซครับสองต่อหนึ่งครับแล้วก็แพ้ซานโตสเกมล่าสุดด้วยนะครับหนึ่งต่อศูนย์กำแพงเนี่ยเป็นไปตามผลการแข่งขันเลยนะครับก็อยู่ดีๆก็ช็อตไปดื้อๆครับสองเกมติดเลยครับสำหรับไพมอรัสส่วนทางฝั่งของทีมเยือนครับวิกตอเรียห้าเกมหลังสุดชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งครับพวกเขาเนี่ยเอาชนะทางฝั่งของอินเตอร์นาซิอองนาครับ หนึ่งศูนย์ ก่อนจะเสมอกับโบตาโฟโก้เลยครับไปแบบไร้สกอร์แต่กำแพงห้าเกมหลังยังเก็บได้สามอยู่นะครับก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจพอสมควรครับส่วนไพโมรัสในบ้านเหนียวครับชนะได้สี่เสมอไปหนึ่งกำแพงเก็บไปสี่แล้วนะครับมีหลุดไปเพียงแค่เกมเดียวส่วนวิกตอเรียครับพวกเขาออกไปเยือนได้ดีครับชนะได้เพียงแค่นัดเดียวและแพ้แบบเราในระนาไปมากกว่าสี่นัดครับ ในส่วนของตัวเจ็บเจ้าบ้านเนี่ยมีอยู่สี่รายไว้เยอะแล้วแต่ถ้าไปดูทางฝั่งของทีมเยือนครับยังคงมีปัญหาเหมือนเดิมครับสำหรับวิกตอเรียการจัดทัพทัพเกมนี้ไพโมรัสมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยตัวเป้าตัวจบสกอร์จะเป็นโรดริเกสนะครับแต่ตัวที่น่าจับตามองเป็นทางฝั่งของมาริซิโอครับที่ต้องบอกว่าทำไปแล้วเจ็ดแอสซิสต์นะครับก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่มีส่วนร่วมกับประตูเยอะมากส่วนทางฝั่งของผู้มาเยือนครับจะใช้แผน สาม สี่ สอง หนึ่งนะครับตัวเป้าก็จะเป็นโลเปสรวมไปถึงมาเทอร์ซิมโยครับที่จะอยู่ทางฝั่งขวาเกมก่อนคู่นี้เจอกันมาไพโมรัสครองบอลได้ดีกว่าแต่ว่าจบเสมอนะครับเกมที่แล้วเนี่ยหายแยกกันไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสองกำแพงเบื้องต้นเกมนี้ไปที่เม็ดครึ่งครับสูงต่ำไปที่ สองจุดห้า ดูจากกำแพงแล้วนะครับแล้วก็ความสำคัญก็ต้องบอกว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านครับพวกเขามีสถิติการลงสนามในบ้านดีอยู่แล้วนะครับบวกกับเกมนี้ต้องชนะครับเพื่อให้พวกเขาเนี่ยมีแต้มเข้ากับทีมฟลาเมงโกทีมหัวตารางครับชนะได้ไว้ก่อนครับเพื่อให้แต้มเนี่ยเท่ากันส่วนทางฝั่งของทีมวิกตอเรียครับถึงแม้จะหนีตายแต่เกมนี้ไม่น่าจะต้านไหวครับเกมนี้ขออนุญาตชี้เป้าไปที่ทางฝั่งของไพมอรัสก่อนครับสองประตูขึ้นไปเกมนี้พวกเขาทำได้จะไปที่ทีมเจ้าบ้านครับ ลุยกันต่อในเกมคู่สามนะครับยังอยู่กันที่ฟุตบอลบราซิลนะครับไปดูทางฝั่งของฟลูมิเนนเซ่ครับที่คืนนี้พวกเขาจะเล่นกับทีมหัวตารางอย่างฟลาเมงโก เจ้าบ้านอย่างฟลูมิเนเซ่เนี่ยพวกเขาอยู่อันดับที่เจ็ดนะครับผลงานก็ไม่ขี้เหร่ครับชนะสิบห้าเสมอหกแพ้สิบสองมีห้าสิบเอ็ดคะแนนแต่ฟลาเมงโก้ฤดูกาลนี้ฟอร์มดีจริงๆครับชนะยี่สิบเอ็ดเสมอแปดแพ้สี่มีเจ็ดสิบเอ็ดคะแนนครับก่อนนำเป็นหัวตารางพวกเขาจะแข่งช้าต่อไพมารัสนะครับกว่าจะได้เห็นผลสกอร์ของพัลไมรัสก่อนนะครับและจะลงสนามในเวลาเจ็ดโมงเช้าครับเจ็ดโมงครึ่งเลยนะครับ ซึ่งในส่วนของการเจอกันของคู่นี้ครับตลอดสิบนัดที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าทางฝั่งของทีมเจ้าบ้านครับก็เอาชนะได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับฟลูมิเนเซ่ยังคงเป็นรองครับดูที่ฟลาเมงโก้ในชนะไปทั้งหมดอยู่ห้าเกมเสมอสี่นะครับกำแพงยังคงเป็นฟลูมิเนเซ่ครับที่เก็บไปสามจากห้าเกมหลังผลงานของเจ้าบ้านนะครับมีหลุดแพ้จากซีเอร่าไปหนึ่งเกมเท่านั้นนะครับก่อนที่นัดถัดมาครับพวกเขาจะเอาชนะมิรันโซมา หนึ่งศูนย์ ครับแล้วก็เสมอกับคูเซโร่ครับไป ศูนย์ศูนย์ กำแพงดีมากครับพวกเขาเก็บไปสี่จากห้าเกมหลังเลยนะครับส่วนทางฝั่งของฟลาเมงโก้ผลงานยังคงโดดเด่นห้าเกมหลังไม่มีแพ้ครับอาจจะมีเสมอกับราซิ่งขับกลับเซาเปาโลไปสองเกมนะครับแต่ที่เหลืออีกสามเกมก็ชนะได้หมดครับล่าสุดก็เพิ่งไปถล่มทางฝั่งของสปอร์คับมาถึงหนึ่งต่อห้านะครับแล้วก็เอาชนะซานโตสไปแบบสุดมันด้วยสกอร์สามประตูต่อสองแต่กำแพงค่อนข้างที่จะเป็นรองฟลูมิเนเซ่เหมือนกันนะครับถ้านับในรอบห้าเกมหลังเพราะทางฝั่งของฟลาเมงโก้บวกได้เพียงแค่สองนัดเท่านั้นนะครับและในรอบสี่เกมหลังพวกเขาขึ้นพื้นที่สูงทั้งหมดนะครับ ฟลูมิเนเซ่ครับในบ้านของพวกเขาสถิติดีเหลือเกินครับชนะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้านับเฉพาะห้าเกมหลังกำแพงเก็บไปสี่ครับมีหลุดไปเพียงแค่เกมเดียวแต่ยังคงสกอร์ต่ำไว้สี่เกมติดแล้วนะครับส่วนฟลาเมงโก้ครับชนะไปสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับกำแพงบวกได้สองจากการออกไปเยือนห้านัดหลังในส่วนของการจัดทัพครับเจ้าบ้านใช้แผน สี่สองสามหนึ่งครับโดยที่ตัวเป้าเขาจะใช้เป็นเอเรนโดนะครับและก็จะมีอาคอสตารวมไปถึงคานโนบิโอครับที่จะอยู่ทางฝั่งซ้ายฝั่งขวาเป็นเซอร์นาส่วนฟลาเมงโก้ตัวเป้าใช้เป็นทางฝั่งของเยนครับแล้วก็จะมีเฮนริกเจครับขนาบข้างไปด้วยลิโน่นะครับแล้วก็ทางขวาจะเป็นอาราคูโดครับ โดยที่เกมก่อนครับคู่นี้ประทะกันมาเกิดขึ้นเพียงแค่ประตูเดียวนะครับเป็นฟลาเมงโก้ที่เฉือนชนะไปหนึ่งประตูเพียงพอครับทำแข่งเบื้องต้นไปที่ครึ่งเมตรและสูงต่ำไปที่สองเมตรนะครับ ผลงานของทั้งสองทีมครับต้องบอกว่าตามสถิติแล้วทางฝั่งของฟลาเมงโก้ยังคงดีกว่านะครับเมื่อทั้งสองทีมเจอกันสี่เกมติดแล้วนะครับที่คู่นี้เจอกันและฟลาเมงโก้ไม่เพลี่ยงพล้ำเลยครับล่าสุดก็เฉือนชนะมาได้กำแพงเพียงแค่ครึ่งเมตรครับทางฝั่งของฟลาเมงโก้คืนนี้เอาอยู่แน่นอนครับยังมองว่าเกมนี้ทางฝั่งของฟลาเมงโก้จะบุกไปจิกฟลูมิเนเซ่ได้ถึงถิ่นครับถ้าเที่ยวนี้พวกเขาชนะได้ครับก็ไม่ต้องไปสนใจคู่ของไพมอรัสเหมือนกันครับก็ยังคงจะเป็นทีมนำต่อไปเกมนี้ยังมองว่าฟลาเมงโก้เอาอยู่ครับครึ่งเมตรสบายๆครับ ไปกันที่เกมคู่รองสุดท้ายครับเกมคู่สี่ยังมีในส่วนของวาสโก้ครับที่คืนนี้พวกเขาจะออกไปเยือนเกรมิโอปอร์โตลงสนามเจ็ดโมงครึ่งเหมือนกันนะครับเจ้าบ้านครับพวกเขาอยู่อันดับที่สิบสี่นะครับฟอร์มของพวกเขาชนะสิบเสมอสิบแพ้สิบสามมีสี่สิบคะแนนส่วนทางฝั่งของทีมเยือนอย่างวาสโก้ครับพวกเขาอยู่อันดับสิบเอ็ดมีแต้มเหนือกว่าทางฝั่งของเกรมิโออยู่สองคะแนนครับชนะสิบสองครับเสมอหกแพ้ไปสิบห้าจริงๆแล้วสถิติของพวกเขาเนี่ยแพ้เยอะกว่านะครับแต่ในเรื่องของการเสมอเป็นเกรมิโอครับที่อาจเสมอไปถึงสิบเกมนะครับคู่นี้เจอกันในเกมล่าสุดจบที่ผลเสมอนะครับแต่สถิติการเจอกันของคู่นี้ยังคงเป็นทางฝั่งของเกรมิโอปอร์โต้ครับที่เอาชนะไปทั้งหมดอยู่ห้าเกมในรอบห้าเกมหลังของพวกเขาเนี่ยพวกเขาสามารถชนะได้ กำแพงเนี่ยตีบวกไปสามเลยนะครับแล้วก็หลุดไปเพียงแค่สองนัดเท่านั้นแต่ช่วงหลังก็ต้องยอมรับครับว่าเกมิโอปอร์โต้เนี่ยพวกเขาค่อนข้างที่จะมีปัญหาอยู่นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการเก็บผลผลิตครับที่พวกเขาเนี่ยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวนะครับจากห้าเกมหลังครับแพ้ไปสามแล้วก็เสมอหนึ่งกำแพงเลยบวกได้เพียงแค่สองจากห้านัดหลังเท่านั้นส่วนวาสโกครับห้าเกมหลังของพวกเขาชนะสองและแพ้สามเกมติดให้กับเซาเปาโลโบโตฟุโกรวมไปถึงยูเวนตุเต้นะครับที่โดนกดไปหนึ่ง สาม สามเกมหลังสุดกำแพงเลยไม่ได้กระดิกเลยนะครับ ส่วนเกมเมลปอโต้ในบ้านชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งนะครับเช่นเดียวกันกับกำแพงที่ก็บวกได้ตามผลการแข่งขันส่วนวาสโกในชนะสองเสมอไปหนึ่งและแพ้ไปอีกสองครับก็ยังถือว่าเกมเดียวของพวกเขาสถิติก็ไม่ค่อยดีมากสักเท่าไหร่แต่ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ตัวเจ็บเจ้าบ้านเพียบเลยนะครับเบื้องต้นตามรายงานมีมากกว่าสิบรายครับรวมไปถึงไอเดสันนะครับที่ในส่วนของโทษแบนคาดไว้อยู่นะครับส่วนทีมเยือนมีอยู่ทั้งหมดหกรายรวมโทษแบนแล้วก็ผู้เล่นที่บาดเจ็บแล้วนะครับการจะทำเบื้องต้นเจ้าบ้านใช้แผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ตัวหลักๆที่พอจะคุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างก็จะมีพวกทางฝั่งของเอเวนิสันนะครับแล้วก็ด้านซ้ายครับอามูซูรวมไปถึงตัวเป้าก็จะเป็นเบนิซิอุสนะครับส่วนทีมเยือนครับอันนี้ต้องยอมรับตามตรงว่าไม่ค่อยจะรู้จักกันเลยทีเดียวครับอย่างในรายของไพรยันเนี่ยก็จะรับหน้าที่เป็นหน้าเป้าไปนะครับรวมไปถึงคูตินโยอันนี้แฟนๆน่าจะพอคุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างนะครับอดีตเด็กเก่าของหงส์แดงลิเวอร์พูลครับรวมไปถึงผู้เล่นของบาร์เซโลนาแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกด้วยนะครับซึ่งคู่นี้เจอกันมาในนัดก่อนจากสถิติการครองบอลเนี่ยเกมที่แล้วการครองบอลได้ดีกว่าเป็นทางฝั่งของวาสโก้นะครับครองบอลบุกได้ดีกว่าครับรวมไปถึงในเรื่องของการจบสกอร์ด้วยเบื้องต้นคู่นี้กำแพงไม่ไกลครับเพียงแค่ปอปอทั้งนี้ครับสูงต่างไปที่ สองจุดสองห้า ทีนี้นะครับในส่วนของการเจอกันของคู่นี้เนี่ยสถิติยังคงเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านครับที่ดีกว่านะครับแต่ถ้าไปดูผลงานในรอบห้าเกมหลังคู่นี้ไม่ต่างกันมากครับแต่ถ้าเอาสถิติชนะเป็นตัวตั้งวาสโก้ยังมีภาษีที่ดีกว่านะครับกำแพงมันไม่ไกลครับมันเพียงแค่ปอปอเท่านั้นเองเกมเยือนของพวกเขานะครับกับทางฝั่งของเกอร์มิโอที่เล่นในบ้านต้องยอมรับครับว่าเกอร์มิโอในบ้านค่อนข้างที่จะทำได้ดีกว่านะครับแต่เกมนี้ลุงพลก็ยังขอชี้เป้าไปที่ทางฝั่งของวาสโก้นะครับยังมองว่าพวกเขาจะสามารถเก็บผลผลิตจากเกอร์มิโอปอร์โตมาได้เกมนี้ถ้าขัดใจต้องขอประทานอภัยแต่ลุงพลยังขออนุญาตล้มโต๊ะไปที่วาสโก้ที่ผู้มาเยือนครับ ไปกันที่เกมคู่สุดท้ายครับไปกันที่ซานโตสครับที่คืนนี้จะเล่นกับมิรันโซซึ่งทั้งสองทีมนะครับอันดับอยู่ห่างกันพอสมควรนะครับโดยมิรันโซเดี๋ยวพวกเขาอยู่โซนบนครับลอยตัวสบายเลยนะครับแต่ซานโตสต้องหนีตายครับชนะเก้าเสมอเก้าแพ้สิบห้ามีสามสิบหกคะแนนแบบนี้อันตรายและสุ่มเสี่ยงนะครับส่วนมิรันโซชนะสิบหกเสมอสิบเอ็ดแพ้ไปเพียงแค่หกนะครับมีอยู่ห้าสิบเก้าคะแนนคู่นี้เจอกันในเกมล่าสุดเป็นทางฝั่งของมิรันโซครับกดซานโตสไป สามศูนย์แล้วนะครับแต่สถิติการเจอกันแน่นอนครับว่าทางฝั่งของซานโตสดีกว่านะครับแต่ฤดูกาลนี้ซานโตสไม่เหมือนเดิมนะครับไปดูฟอร์มการเล่นของซานโตสกันก่อนหกเกมหลังเนี่ยเอาเกมที่เล่นจากอาในส่วนของวิตอเรียได้อาไปด้วยนะครับซึ่งพวกเขาก็ไม่ชนะเลยนะครับห้าเกมติดเพิ่งมาชนะไพมารัสเกมล่าสุดนี้เองครับแล้วก็กำแพงเนี่ยบวกไปสามนะครับส่วนทางฝั่งของมิรันโซครับห้าเกมหลังเนี่ยพวกเขาชนะไปสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับกำแพงเก็บไปสามก็ยังถือว่าผลงานในสนามในรอบห้าเกมหลังทำได้ดีอยู่นะครับ ส่วนซานโตสห้าเกมหลังที่เล่นในบ้านชนะสองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งกำแพงบุกได้สองนะครับส่วนมิรันโซเนี่ยชนะทีมเยือนได้เพียงแค่ครั้งเดียวก็ถือว่าสถิติตรงนี้ทางฝั่งของซานโตสยังคงได้เปรียบอยู่เล็กน้อยครับส่วนการจัดทัพซานโตสจะใช้เนย์มาร์ครับเป็นตัวเป้านะครับเกมนี้แฟนๆคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนจะเป็นในส่วนของเรนาโต้ครับที่จะมาดวลกับทางฝั่งของเนย์มาร์โดยที่เกมคู่นี้ครับเจอกันมานัดก่อนสถิติการครองบอลแทบไม่หนีกันนะครับแต่ในเรื่องของการครองบอลต่างๆยังคงเป็นมิรันโซครับที่ทำได้ดีกว่าในเรื่องของการจบสกอร์และเกมนี้กำแพงก็ไปเพียงแค่ปอปอนะครับสูงต่ำไปที่ สองจุดห้า ดูจากภาพรวมนั้นนะครับทางฝั่งของมิรันโซครับยังคงเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าลงทุนดูจากฟอร์มการเล่นของซานโตสแล้วนะครับมีแต่ย่ำแย่ลงเรื่อยๆถึงแม้ต้องหนีตายแต่ด้วยศักยภาพของตัวผู้เล่นและแผนการเล่นนะครับก็ต้องบอกว่ามิรันโซยังดูดีกว่าหลายเหลี่ยมมุมครับเกมนี้ขอมองไปที่ทางฝั่งของมิรันโซทีมผู้มาเยือนครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับห้าคู่คัดของคืนนี้ครับลุงพลยังคงจัดหนักจัดเต็มให้เหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฟุตบอลเอเชียนคัพเวียดนามเจอลาวนะครับเกมนี้จะการันตีให้ไปที่ทางฝั่งของทีมชาติเวียดนามก่อนสามเกมหลังยิงสกอร์สูงใส่ลาวทุกเกมครับส่วนสี่คู่จากฟุตบอลบราซิลซีรีเอนะครับไปเริ่มกันที่คู่ของไพมรัสกันก่อนครับคืนนี้เจอกับวิตอเรียเกมนี้ยังมองไปที่ทางฝั่งของไพมรัสนะครับส่วนอีกสามทีมที่เหลือครับฟลาเมงโกวาสโกและมิรันโซยังคงเป็นอีกสามทีมนะครับที่ลุงพลยังมองว่าคืนนี้พวกเขาจะสามารถเก็บสามคะแนนนะครับรวมไปถึงการเก็บผลผลิตนั่นเองก็ถ้าแฟนๆชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานทีเด็ดลุงพลลงโต๊ะด้วยนะครับส่วนแฟนๆที่อยากจะเข้ามารับข้อมูลเพิ่มเติมก็อย่าลืมไปเจอกันที่แอปสีเขียวครับ บี ที ตองหกเจอกันได้ครับสองทุ่มเดี๋ยวลุงพลจะส่งข้อมูลให้กับหลานๆเหมือนเช่นเคยครับวันนี้เวลาหมดลงไปแล้วนะครับเจอกันใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ลุงพลและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ